สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าแตนโดนจี้ถามจนต้องยอมเปิดปากหลังรู้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ เส้นผมหลักฐานสำคัญของตำรวจกรณีในวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เตรียมตั้งโต๊ะแถลงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่เมื่อกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาโดยจะอธิบายสรุปทางคดีตั้งแต่ต้นจนจบซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้าทางพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยมีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรราโพหรือป้าแตนเข้าร่วมฟังการแถลงจากการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานได้มีการสัมภาษณ์พยานบุคคลจำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ ปากและได้สอบปากคำเข้าสำนวนการสอบสวนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปากสอบปากคำผู้เชี่ยวชาญจำนวน สิบสาม ปากเก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีตรวจพิสูจน์แล้วจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ชิ้นโดยเป็นหลักฐานบนที่เกิดเหตุ สิบหก ชิ้นเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ บุคคลจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัวอย่างโดยณเวลานี้สำนวนสอบสวนมีความหนา เก้าร้อยสิบแปด หน้าและเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนชันสูตรพลิกศพที่ สามทับสองห้าหกสาม โดยสรุปข้อมูลที่ทำการสืบสวนสอบสวนแล้วยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเองมีเหตุผลสรุปดังนี้ หนึ่ง เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่มีเนินชันมากกว่า หกสิบ องศาขวางกั้นในทุกเส้นทาง สอง พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไปไม่เพียงพอต่อการเดินไปบนจุดพบศพ สาม ประสบการณ์ชาวบ้านยืนยันว่าเด็กสามขวบจะปีนป่ายไปถึงได้แค่ชั้นที่สองของภูเหล็กไฟเท่านั้น สี่ กรณีศึกษาการหลงป่าของนางทินเชื้อคมตาชาวบ้านกกตูมชาวบ้านสามารถหาได้เจอภายในคืนเดียว ห้า แพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กอายุสามขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ หก สภาพศพที่เปลือยกายซึ่งบิดาและมารดาของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ เจ็ด พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีดเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น แปด นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงและกลัวป่าที่ผ่านมาน้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้งจึงเชื่อว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้พาน้องชมพู่ไปและทำให้น้องถึงแก่ความตายไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมซึ่งผู้กระทำผิดนั้นจะต้องมีความผิดฐานพรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและมีความผิดในข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายและอำพรางศพอีกด้วยจากการสืบสวนสอบสวนได้ทำอย่างรอบคอบและครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแต่ยังไม่พบพยานหลักฐานที่สามารถจะลงโทษบุคคลใด แต่จากการสืบสวนก็มีบุคคลต้องสงสัยแต่ตอนนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้และหากปรากฏพยานหลักฐานเพิ่มเติมเมื่อใดก็สามารถดำเนินคดีกับคนร้ายต่อได้โดยระยะเวลาในการสืบสวนคดีนี้คดีไม่รู้ตัวผู้กระทำผิดคดีอุกฉกรรจ์มีระยะเวลาการสอบสวนหนึ่งปีนับแต่วันร้องทุกข์หรือกล่าวโทษหากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าวจะมีการพิจารณางดการสอบสวนแต่การสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการต่อไปอย่างไม่ย่อท้อในระยะเวลาอายุความตามกฎหมาย ยี่สิบ ปีทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า ดี เอ็น เอ ที่ตรวจไม่เหมือนกับคดีอื่นๆโดยมีการเก็บเส้นผมจากที่เกิดเหตุโดยตรวจไม่พบรากผมทำให้ตรวจได้เฉพาะ ดี เอ็น เอ สายมารดาอย่างเดียวตามปกติตรวจนิวเคลียส ดี เอ็น เอ จะใช้ในการยืนยันตัวบุคคลได้แต่ต้องมีรากผมมีเซลล์ที่รากผมแต่ผมที่ได้ไม่มีรากครั้งนี้จึงเป็นการตรวจอีกแบบเป็นการตรวจไมโตคอนเดรีย ดี เอ็น เอ เป็นการทดสอบอีกแบบหมายความว่าถ้าไมโตคอนเดรีย ดี เอ็น เอ ตรงกับผู้ใดไม่ได้หมายความว่าเป็นคนร้ายแต่อยู่ในเครือญาติกับคนร้ายด้านลุงพลได้เปิดใจไม่อยากกังวลใจอะไรมากในการแถลงท่านไม่ได้เปิดโอกาสให้เราถามอะไรมากแต่อยากถามสั้นๆเท่านั้นว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงกับผู้หญิงฝ่ายแม่เท่านั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้วโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกแล้วว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยดังนั้นก็เป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดสบายใจเพราะ ดี เอ็น เอ เป็นฝ่ายผู้หญิงส่วนทางป้าแตนก็เผยว่าตนไม่ได้กังวลใจแม้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของตำรวจออกมาจะตรงกับ ดี เอ็น เอ ฝ่ายแม่ซึ่งตนเองมีการสัมผัสตัวน้องชมพู่ก่อนหน้าไม่ใช่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมและยืนยันไม่ได้ขึ้นเขาเหล็กไฟไปด้วยที่สำคัญวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นวันที่พบร่างน้องชมพู่นั้นเครือญาติไม่มีใครขึ้นเขาเหล็กไฟเลย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ